จะทำเพื่อใคร
มาจังไดอีก มาซื่อๆว่าเป็นติเป็นหยัง
กับแม่แม่ตนได้
เตี้ยร้องเพลงมาพร้อม
ขอใจไอ้มีสักครั้ง
งวดว่าหันก็บ่ได้บอกเพิ่นนี่งวดก่อนนั่นบอกถือเด้ บอกกันทีมทีมงานสุรินทร์เพิ่นมาไทยน่ะบอกเพิ่นถือเด้
จ้า
บัดนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปไทยอีกบัดนี้
จ้าหนึ่งสามสามกับศูนย์สอง
หนึ่งสามสาม
ครับ
กับศูนย์สอง
จ้าเลขเบิ้ลสามมาแรงจ้าเลขเบิ้ลสามมาแรงเห็นดี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าวันนี้จะทำเพื่อใคร
มาจังไดอีก มาซื่อๆว่าเป็นติเป็นหยัง
กับแม่แม่ตนได้
เตี้ยร้องเพลงมาพร้อม
ขอใจไอ้มีสักครั้ง
ใส่คือว่าอั่นไปอยู่โรงพยาบาล
เอาก็มาจ่ายค่านี่สามสิบห้าบาทแล้วจะเส้นไปต่อสีเขียวให้ผมสีแดงไปทำไม
เอ้า พี่บ้าคือมีเงินวะ
เอาคนรวยอ่ะ
เตี้ยเบิ่งแต่ท้องก็ฮู้
คนรวยอ่ะ
เบิ่งแต่ท้องก็ฮู้
จ้า
มีเงินจักล้านตอนนี้
เยอะแยะหลายกว่าธนาคาร
เยอะแยะเลยจักล้านจักล้านจักล้าน
พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาตีปาก
ห่วย
เดี๋ยวเขาปล้น
ตีปากได้เขาสิตีศอกแตกหัวตัว
<laughs>
ใส่นี่อิหยังเนี่ยจักบาทนี่
สามสิบห้า
สามสิบห้า
มันต้องจ่ายเอาสีเขียวมา
นั่น
ทอนมาทอนมาหกสิบห้ายังไม่จ่ายก่อน
อิหยัง โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อนี่ไปจังไดมั่งเด้
ไปอยู่บุรีรัมย์แล้วกลับมาไทยสงฆ์ก็มานี่มากินข้าว
ไปหยัง ไปทำไมบุรีรัมย์
พ่อป๋าต้นเป็นโรคเก้า
อ้าว
น้องมีมา
โรค
ไม่เลยเขียวไม่จะซ่องนั่นแหละ
โรคเก้าโรคสิบ
โรคเก้าโรคสิบเศร้าแล้วละติดลูกไปละ
กิน กินข้าวยังยังแหย่มาแม่ล่ะเดี๋ยว
น้องหวยถือหน้าผมห้าบาทนี่
เตี้ยเอางวดนี้บ่ทันได้บอกเลขพี่น้องเด้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก
บอกแน่บอกมื้อนี้ละ
เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก
บอกแน่
เดี๋ยวเขาตีจำไม่ได้
มันมันบ่ได้พ้อกันไงอีกเด้บัดนี้หาไปทางอื่นอีกบอกแน่สามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่งเพราะพี่น้องเพิ่นดีใจเพิ่นคิดฮอดเด้
วันที่เท่าไหร่ก็
อีหยังวันที่
บอกชื่อวันที่เท่าไหร่
เอางวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แล้ว
โอ้แบบนี้แบบนี้ตี
ได้ตัวใดงวดว่าหันก็บ่ได้บอกเพิ่นนี่งวดก่อนนั่นบอกถือเด้บอกกันทีมทีมงานสุรินทร์เพิ่นมาไทยน่ะบอกเพิ่นถือเด้
จ้า
บัดนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปไทยอีกบัดนี้
จ้าหนึ่งสามสามกับศูนย์สอง
หนึ่งสามสาม
ครับ
กับศูนย์สอง
จ้าเลขเบิ้ลสามมาแรงเห็นดี
ได้มาแต่ไสอีกเด้
เฮ้ยไหนเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
เลขฟันเอา
ฝันถึงมโน
มันมาโน่ฟันเอา
โอ้ยยางมาไกลกล้องมันเต็ม
เอาสิเอายาสูบ
ตีโอนคือว่าบ่สูบเหล้าบ่สูบยา
สูบนะน้องคนผู้ใส่
โอ้บ่สูบเหล้า
บ่กินแต่เราส่วนตัว
เออบ่บ่กินเหล้าแต่สูบยา
จ้า
อันยากินอยู่ซุมื้ออยู่บ่
กินมาเมื่อกี้นี่ไม่กินเขาสิกลับเด้อเด้อแมงคิวผมเด็ดไปเขาสิปิดห้องก่อน
เอาอันอันอันนี้เอาจังได๋ไปไปอธิบายเพิ่นฟังเอาเด้อบ่ฮู้เรื่องนำดอก
เอาอันนี้ใต้นี่สามสิบห้าซ้อนมาหกสิบห้าก่อน
เอา เออ
เรามือตั้งเอา
สิไปไสต่อบัดนี้
เฝ้าพี่ต้น
เอ้า
คือยาสูบไป
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไทยสง
โอ้โรงพยาบาลบ้านเฮานี่ เอาย้ำตัวเลขบ่หั่นบ่แม่นเว้าไปทั่วที่
หนึ่งสามสามกันศูนย์สองไม่กิ้วอ่ะไปห้าบาท
อิหยังก็
ค่าน้ำค่ายัง
โอ
ค่าน้ำเนี่ย้
ยเอาจากมาจากไหนเนาะ หนึ่งสามสาม
ไม่กิ้วผมติดหนีหยอดสามสิบห้าบาทหนึ่งเนี่ยแต่คุณซ่อนผมสามสิบห้า
เอา เอาพี่บ้าก็เป็นหนี้เป็น
ต้องหกสิบห้าต้องหกสิบ
เอา
เอา
เอาบ่เนี่ยเอา
เออแบบนี้ถือต้องตามกฎหมาย ไปกันเด้อพระจันทร์
มีมีข้างบ่บัดนี้
ข้างกับเจ็ดสิบห้าบาทเดียว
ห่วย
เต็มเต็มคำเลยจริง
โอ้คือมีเงินหลายมาหาเป็นหนี้เป็นสิน เอาเดี๋ยวย้ำอีกก้อนเท่ยนึงนี่ก้อนสิไปดิ
หนึ่งสามสามกับศูนย์สองนะครับ
ผู้ใดบอก
ผมบอกการะเกดบอก
กระเกตแม่นไผล่ะบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ละมือแต่ละเว้นเอาลองลองเบิ่งเด้อลองเสียงนำเพิ่นเบิ่ง หนึ่งสามสามกับหยังก็
ศูนย์สองครับ
ศูนย์สอง หนึ่งสามสามกับศูนย์สองงวดวันที่
หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาไป โอ้เอาไปแล้วพี่น้อง แต่ละมือแต่ละเว้น <laughs> เอา ก็บ่มีไผฮู้ดอกตัวเลขเพิ่นก็ว่าไปตามภาษาเพิ่นเนาะอ่าหลายๆคนก็ตามกาลเกต <laughs> ลางคนเพิ่นก็บ่ได้มักเอานำตัวเลขดอกเพิ่นเบิ่งเอาฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนพิเศษนะครับเป็นคนพิเศษเป็นคนพิเศษถือว่าเป็นคนพิเศษต้องกินยาอยู่ตลอด อ่าแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ผิดได้พานบ่ได้ เป็นพิษเป็นภัยกับสังคมเนาะอ่ะจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับตัวเลขแนวทางของกาลเกต เพิ่นมาดึกแน่จักหน่อยมื้อนี้แอดมินกำลังสิปิดร้านแล้วเพิ่นมาพอดีอ่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมถึงจะเป็นตัวเลขบ้าๆแต่ว่าก็บ่แน่เนาะอ่ะ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ